มีการนำเสนอแผนนี้ไปยังหน่วยงานกลางในหลายประเทศ รวมไปถึงที่เกาหลีใต้ประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดเกาหลีใต้ตอบรับแผนดังกล่าวแล้ว โดยเชื่อนะคะว่าญี่ปุ่นนั้นจะดำเนินการตามมาตรฐานสากล แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางการจีนได้ประกาศห้ามนำเข้าอาหารทั้งหมด รวมถึงอาหารทะเลใน 10 จังหวัดของญี่ปุ่น หรือ 1 ใน 5 ของจังหวัดทั้งหมดของญี่ปุ่นแล้ว ดูความเคลื่อนไหวของเกาหลีใต้กันก่อนค่ะ ทางการเกาหลีใต้เปิดเผยผลการประเมินของสถาบันความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ของเกาหลีใต้ ซึ่งว่า
지금까지 제시된 일 본 측 의 오 염수 처 리 계획
แผนการปล่อยน้ำปนเปื้อนนิวเคลียร์ซึ่งได้รับการบำบัดแล้ว
검토한 결과
จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะของญี่ปุ่น
일 본의 처리 계획 은 방사 성
สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยสากล
물질 의 총 농도가
บังมุนคยูรัฐมนตรีประสานนโยบายของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เปิดเผยว่า แผนการปล่อยน้ำของรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นเป็นไปตามมาตรฐานสากลอย่างที่ IAEA ได้มีการรายงานไปก่อนหน้านี้ นอกจากนี้แถลงการยังระบุด้วยว่าจากการตรวจสอบร่วมระหว่างคณะกรรมาธิการความมั่นคงและความปลอดภัยทางนิวเคลียร์และกระทรวงมหาสมุทรซึ่งเป็นการตรวจสอบแยกเป็นอิสระนั้นไม่พบว่ามีสารกัมมันตรังสีตัวอื่นปนเปื้อนอยู่รวมไปถึงทริเทียมซึ่งไม่ได้สูงเกินกว่าค่ามาตรฐานสากลแต่อย่างใด หากดำเนินการตามแผนแล้วก็ไม่ขัดต่อมาตรฐานความปลอดภัยนี้ก็จะพบว่าน้ำที่ถูกปล่อยออกมาเข้าสู่น่านน้ำของเกาะเจจูทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศในระยะประมาณ100 กิโลเมตรซึ่งคาดว่าจะใช้เวลานับแต่วันปล่อยน้ำราว 4-5 ปีในการเดินทางมาถึงน่านน้ำของเกาหลีใต้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะรัฐบาลเกาหลีใต้จะเดินหน้าจับตาดูความปลอดภัยระหว่างการปล่อยน้ำปนเปื้อนรังสีที่ได้รับการบำบัดของญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดขณะที่ราฟาเอล กรอสซีผู้อำนวยการ IAEA จะเดินทางไปเยือนเกาหลีใต้ในวันนี้ด้วยค่ะ ขณะที่ทางศุลกากรของจีนได้ออกแถลงการในวันนี้ระบุว่า จีนนั้นจะห้ามนำเข้าอาหารทั้งหมดรวมไปถึงอาหารทะเลจาก 10 จังหวัดของญี่ปุ่นหรือว่าเป็น1 ใน 5 ของจังหวัดทั้งหมดในญี่ปุ่นด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเรื่องของการปล่อยน้ำเสียออกมาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะ นอกจากนี้จีนจะตรวจสอบเอกสารอย่างเข้มงวดมากขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากทะเลที่มีมาจากพื้นที่อื่นๆของญี่ปุ่นด้วย สำหรับประเทศจีนเนี่ยนับเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดสำหรับสินค้าอาหารทะเลส่งออกของญี่ปุ่นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่จีนได้มีการส่งเสียงคัดค้านอย่างหนักแน่นต่อแผนการปล่อยน้ำเสียจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะของญี่ปุ่นลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกแต่ดูเหมือนว่าการคัดค้านจะไม่เป็นผล แถลงการของศุลกากรจีนยังระบุด้วยว่าต่อไปนี้จีนเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในการติดตามและตรวจสอบกัมมันตภาพรังสีในอาหารที่มาจากญี่ปุ่น เพื่อความปลอดภัยในอาหารที่นำเข้าจาก 10 จังหวัดของญี่ปุ่นที่จีนสั่งห้าม โดยระบุเหตุผลการห้ามนำเข้า เพื่อป้องกันไม่ให้ผลิตภัณฑ์อาหารส่งออกของญี่ปุ่นที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีเข้าสู่จีน และเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคในจีน ให้มีความปลอดภัยด้านอาหารนำเข้านั่นเองค่ะ